สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเมื่อนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับเจ้าของช่องรายการใน YouTube ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเพจนะครับ การแก้ข้าวดีดข้าวเด้งเด้อพี่น้องครับเมื่อนี้ ลุงเขียวเที่ยวทุ่งสิพาพี่น้องมาติดตาม ผู้ที่เพิ่นเอากิ่งทองใบหยกไปใส่กับหน้า อยู่อำเภอสองพี่น้องนะครับจังหวัดสุพรรณ มื้อนี้เฮาสิเบิ่งเลยว่าเพิ่นได้ผลกำไรผลผลิตปานใดลงทุนหน่อยด้วยการใส่กิ่งทองใบหยกบ่ใส่สารเคมีครับพี่น้องเพิ่นเอาไปใส่แล้วเพิ่นได้ผลนะครับผลิตจังใดครับพี่น้องไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ มะเหมี่ยวจุฑาลักษณ์พันพระค่ะ วันนี้วันที่ แปด เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มะเหมี่ยวเกี่ยวข้าวนา ยี่สิบ ไร่นะคะ อยู่ที่หลักชัย อำเภอสองพี่น้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เกี่ยวนา ยี่สิบ ไร่ค่ะ ข้าวกขแปดห้านะคะ วันนี้รถเกี่ยวมาสองคันค่ะ เตรียมรอเกี่ยวแล้วนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่า ยี่สิบ ไร่จะได้กี่ตันนะคะ
เอาละครับมื้อนี้ก็ใส่รถเกี่ยวสองคันครับพี่น้องเกี่ยวเข่าก็ขอแปดหางี้สิบไร่ครับ
เกี่ยวตาม คลื่นไหลดี
เจ้าของเพิ่นก็ เป็นคนศรีสะเกษครับพี่น้องเพิ่นมาได้
ดูว่าติดขัดตรงไหน
ได้สามีอยู่นี่ครับอ่าน้องมาเมียวนี่ก็อยู่ศรีสะเกษบ้านเฮาอีสานนี่แหละครับแต่ว่า
ข้าวไหล
มาได้สามีทางพี่นะครับก็เลยมาเฮ็ดนาอยู่จังหวัดสุพรรณพี่น้องเอ๋ย บาดนี้ครับเป็นจังไดเฮามาเบิ่งผลติดตามว่า หลังจากใส่กิ่งทองใบหยกแล้วเพิ่นได้เข่าดีเข่างามเข่าเม็ดสวยจังใดแล้วก็ได้น้ำหนักเท่าใดขายได้ราคาปานใดพี่น้อง เฮาสิค่อยติดตามกันเลยครับ โอ้ยจะแม่นเพิ่นได้เข่างามคักหลายพี่น้องเม็ด เต็งเม็ดเต็งเม็ดแข็งครับพี่น้องเต็มเลยครับ บ่มีเม็ดลีบเลยไหลจนจนกองอ้วกยอกพี่น้องเอ้ยดูครับ
ดีค่ะ นะคะกขแปดห้าค่ะ
เบิ่งแล้วมีตะเข่านะครับเฮ็ดเข่าปลูกได้เลยครับพี่น้องบ่มีแกบบ่มีเม็ดลีบเลยหญ้าก็บ่มีครับพี่น้องกองอ้วกยอกอยู่โอ้ยเป็นจังเงึดสะอ่อนอะไรครับพี่น้อง
อุ้มแรกนะคะ ประมาณสองตันครึ่งนะคะ
นี่คือผลงานผลผลิตของกิ่งทองใบหยกครับพี่น้องฝากพี่น้องบ้านเฮาเด้อมาเอาข้าวปลูกข้าวพันธุ์ ข้าวงามปานนี้สามารถเอาไปเฮ็ดข้าวปลูกได้เลยครับพี่น้องข้าวขั้นกอขอแปดหานี่คือผลงานกิ่งทองใบหยกครับพี่น้องมาเอากิ่งทองใบหยกไปใส่บ้านเฮาเด้อพี่น้องสิได้ข้าวดีข้าวงามจังซี่ครับ